สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจอกับแอปเปิลนะคะ ต้อนรับทุกคนค่ะ สู่ศูนย์การค้า CentralPlaza พิษณุโลกค่ะ เห็นแอปเปิลแต่งตัวหวานๆสีชมพูแบบนี้นะคะ เรากำลังจะพาทุกท่านเข้าสู่เทศกาลของความรักค่ะ เทศกาลความรักแบบนี้นอกจากชุดจะหวานๆอย่างนี้แล้วนะคะ สิ่งที่สาวๆขาดไม่ได้นั่นก็คือ การแต่งหน้าหวานรับวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึง และเราอยู่กันที่ร้าน PUPA Milano ค่ะ อยากทราบจังเลยว่า เอ๊ะทำไมต้องเป็น PUPA Milano ค่ะ
PUPA Milano เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ เป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยด้วย
ในฐานะที่พี่ปุ้มเป็น makeup artist นะคะอยากทราบจริงๆว่าคอลเลกชันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
ค่ะ
สาวๆ ถ้าจะออกเดทเขาควรแต่งยังไงคะ
ต้องเป็นเน้นใสๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราแนะนำลิปสติกก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ลิปสติกโทนสีชมพ
เดี๋ยวเราไปดูลิปสติกกัน
ู
สีชมพูแบบนี้
ค่ะ
ทาเข้าไปตัวนี้จะมีส่วนผสมของมอยส์เจอไรเซอร์ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ ทาแล้วจะให้ริมฝีปากนุ่ม ส่วนต่อมานะคะ เป็นสินค้าที่ติดกับของเราเลยก็จะเป็น
ค่ะ
primer
ตัว primer นี้ใช้เกี่ยวกับอะไรคะ
ใช้ ก่อนทารองพื้น
ใช้ก่อนทารองพื้นจะช่วยให้ใบหน้าของเราวิ้งสว่างกระจ่างใสขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับสีทาเล็บของ PUPA Milano ค่ะ เป็นไงคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวค่ะจะไปออกเดทในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกนะคะ แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของ PUPA Milano เติมแต่งสีสันให้คุณดูสวยรับวาเลนไทน์ชายหนุ่มคนไหนนะคะที่ต้องการเครื่องสำอางไปเป็นของขวัญให้กับแฟนสุดที่รักของคุณแวะมาที่นี่นะคะ วันนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ สีทาเล็บแบบนี้ลดราคาทันที 50% จากป้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันในตอนต่อไปนะคะ มาดูกันสิว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกนะคะ จะมีความสุขอะไรที่รอคุณอยู่ แต่วาเลนไทน์นี้ให้คุณสวยฉ่ำเกินกว่าใครกับ PUPA Milano วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ